สวัสดีครับเพื่อนๆครับ ตอนนี้ก็ได้ลูกปืนมาแล้วนะครับ แล้วก็ ใส่ฝาหลังเช็ค เช็คความแน่นแล้วนะครับ ไม่ไม่ขยับนะครับ พอดีเป๊ะเลยครับ เราต้อง ตั้งลูกปืนอย่างนี้ก่อนนะครับ ทีนี้ก็จะ คว่ำแล้วเดี๋ยวประกอบภายในนะครับ วันนี้น่าจะเสร็จครับลูกนี้ นะครับ เพราะว่าวันนี้เป็นวันอาทิตย์ครับ ไม่ทำงาน อื่นครับ จะทำลูกนี้ให้มันเสร็จก่อนครับ เดี๋ยวประกอบก่อนครับ เดี๋ยวเปิดฝาหลังออก เปิดฝาหลังดูดลูกปืนออกอีก มันจะยากอีกตรงเอาลูกปืน ออกเนี่ยครับ เราก็ใส่บล็อกนิ้วใส่ไอ้นี่เข้าไป นะครับ เพราะว่าพวกนั้นทำเสร็จหมดแล้วครับ ก็เดี๋ยวประกอบกันครับ แล้วค่อยดูอีกทีตอนประกอบเสร็จ เดี๋ยวจะลองดูครับ จะเทสให้ดูว่ามัน จะพอใช้ได้หรือเปล่านะครับ ทีนี้ก็เตรียม จะเอาชิ้นส่วนใส่แล้วครับ เราต้องมาร์กไว้ก่อนนะครับ มันมีร่องอยู่ตรงเฟือง แล้วก็ตรง กระโหลกนิ้วนี่นะครับ นี่ครับ มาร์กไว้ฝั่งนี้นะครับ เอาสี mark ไว้ครับ เพื่อให้มัน ใส่ได้ง่ายนะครับ ผมก็จะ หยอดน้ำมันไฮดรอลิกลงไปนิดหน่อย แล้วก็เอาแผ่น อะไรก็ไม่รู้ นะ มัน ไม่รู้ชื่อเรียกมัน นะครับ ใส่ลงไปนะครับ อืม มันก็จะลงร่องมัน พอดีครับ นั่นแหละ ไอ้เลื่อมๆมันเลย นี่เราก็ เอาน้ำมันลงอีกครับ เพราะว่าหลังนิ้วมันจะมาวิ่งอยู่ตรงนี้นะครับ ทีนี้เราจะใส่ยังไงล่ะทีนี้ สวมลงนิ้วมันก็หล่น เดี๋ยวผมหาวิธี สวมแป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวสวมได้ ง่ายแบบไหนจะมาบอกเทคนิคนะครับ ตอนนี้ก็ใส่บล็อกนิ้วเข้าไปได้แล้วนะครับ เทคนิคการใส่ถ้าเราไม่มีอะไรรัดแล้วสวมลง ทางตั้งเนี้ยเราก็นอนลงครับ ผมเอานอนลงนะครับ นอนลงแล้วก็ ดูร่องตรงรูนี่ครับ เนี่ยนะครับ แล้วเราก็ค่อยๆใส่เข้าไปนะครับ ก็ เรียบร้อยแล้วครับ ทีนี้ก็มันจะมีปลอกนะครับ ปลอกตัวนี้นะครับ นี่ จะสวมอยู่ในนี่ครับ ฟึบ แล้วเราค่อยใส่ลูกปืน นะครับแต่ว่าเราต้อง ทำความสะอาดก่อนครับ นี่นะครับปลอกตัวนี้นะครับมันจะลงอยู่ตรงนี้นะครับ มันจะสวมอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วมันก็จะมีอีกตัว อยู่ตรงนี้นะครับแต่ว่าตัวนี้น่าจะใส่ทีหลังได้ครับ มันใหญ่ มันใหญ่กว่าตัวลูกปืนอยู่นะครับมันเป็น ตัวล็อกเพจนะครับเป็นตัวล็อกเพจ เราก็จะใส่ตัวนี้เข้าไป เดี๋ยวเราก็จะใส่ลูกปืนเลยนะครับ ลูกปืนนี่ ใส่แบบนี้ไม่ได้นะครับ ต้องอย่างนี้นะครับ หาอะไรมาลองเคาะลงไปเลยแล้วก็ ค่อยใส่ไอ้ หมุดนะครับ ใส่หมุดใส่แผ่นทองเหลือง ใส่แผ่นเหล็กปิดฝาหลังเรียบร้อยครับ เดี๋ยวต่อลูกปืนก่อนครับ ใส่ลูกปืนแล้วนะครับ ผมก็จะ หยอดน้ำมันลงไปนะครับ เราก็จะใส่ ปลอกตัวนี้เข้าไปนะครับ เดี๋ยวผมล้างเพจก่อนครับ ทีนี้เราก็จะใส่เพจทองเหลืองนะครับใส่เพจทองเหลืองก่อนนะครับ เพจทองเหลืองจะติดกับบล็อกนิ้วนะครับ แล้วก็อย่าลืมหมุดมันด้วยนะครับ ในเพจทองเหลืองก็จะมีร่องของมันนี่นะครับ แล้วก็จะวางให้มันตรงร่องหมุดนะครับ โอเค นี่ครับ ตรงร่องหมุดแล้วก็เข้าร่องกลางของแหวนด้วยนะครับ นี่เราก็เอา น้ำมันชโลมลงไปนะครับ โอเค ทีนี้ฝาหลังนะครับ ฝาหลังแผ่นเหล็ก มันก็จะมีแผ่นเหล็ก ตัวนี้นะครับ แผ่นเหล็กตัวนี้นะครับ เราต้องใส่พร้อมกับฝาหลังนะครับ ฝาหลังก็จะมีหมุดเหมือนกันนะครับแต่ผมยังไม่ได้ใส่นะ จะเอาประเก็นวางนะครับ โอลิง เอาตัวใหม่ใส่นะครับ แต่ตัวนี้มันก็ยังไม่เสียหรอก แต่ว่ามัน มีใหม่แล้วก็ต้องใส่ใหม่นะครับ ตัวนี้เราก็จะเอาจระบีอะไรก็ได้ติดไว้กับแผ่นนี้นะครับ กับฝาหลัง ค่อยวางนะครับ เดี๋ยวทำพิธีก่อนครับเดี๋ยว ใส่ก่อน นะครับ ใส่ประเก็น โอลิงใหม่นะครับ ตัวนี้แปะจระบีเข้าไปแล้วครับ ก็นี่เป็นรูน้ำมันนะครับ รูน้ำมัน รูน้ำมันจะมาตรงกับตรงนี้นะครับ มันก็จะมีหมุดอยู่หรอก ก็มีรูน้ำมันฝั่งเดียวนี่แหละ ไม่มีคำว่าใส่ไม่ถูกนะครับ ก็เดี๋ยววางใส่เข้าไปก่อนครับ พอวางเข้าไปแล้วก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ข้างในลงหมดนะครับ สปริงมันดันไว้ครับ เราต้องค่อยๆอัดน็อตลงไปเรื่อยๆนะครับ เราก็หาน็อตยาวมาอัดก่อนนะครับ นี่นะครับ เราก็จะอัดสี่ห้าตัวเนี่ยครับก่อนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวอัดน็อตก่อนครับ ก็พออัดน็อตหมดทุกตัวแล้วนะครับ เราก็มาลองหมุนดูนะครับ ปั๊มนี้เป็นปั๊มข้าง ขวา อืม ถ้าเรานั่งอยู่บน บนบัลลังก์ คือข้างขวานะครับ มันก็จะหมุนมา มาฝั่งนี้นะครับ มันไม่ลื่นปื๊ดนะครับ เพราะว่ามันมีสปริงดันหน้าเพจไว้ข้างใน นะครับ ถ้าลื่นปื๊ดนี่คือไม่ผ่านนะครับ ถ้าเราหมุนแบบ แบบแบบง่ายๆเลยนะ มัน มันจะต้องมีความหนืดหน่อยนะครับ โอเคนะครับ ได้แล้ว ทีนี้ก็จะมาเป่าสองรูเพื่อเช็ค ไอ้ตัวนี้ครับ เห็นกันหรือเปล่า เนี่ยนะครับ มันจะมีขาเซอร์โวอยู่ข้างในนะครับ ดัน ให้มันโยกไปโยกมานะครับ ว่ามัน โยกดีหรือเปล่านะครับ เราก็เปิดรูมันออกมาฟึบแล้วก็เอาน้ำมัน ลงไปนะครับ เดี๋ยวลองเดี๋ยวลองดูนะครับ เราก็ใส่น้ำมันก่อนครับ แล้วเราก็จะเอาลมเป่าครับคอยดูนะครับมันจะกระเด็นใส่เรานะครับ ตัวนี้ไปไหนมา ตัวนี้คือตัวที่อยู่ข้างล่างนะครับไอ้เจ้ากระเดื่องเนี่ยมันต้องถอยหลังนะครับ เดี๋ยวกันนะ ไอ้นี่มันโดนปิดไว้หรือเปล่ามันก็เลย ดันไม่อยากไปนะครับ อืมก็แรงดีอยู่นะครับ มันยังไม่มีน้ำมันเลี้ยงเยอะครับ เพราะว่าเขาใช้น้ำมันเป็น เป็นซีลนะครับ โอเคนะครับ ไอ้รูนี้ คือรูที่มาจาก ปั๊มชาร์จนะครับจะดันน้ำมันขึ้นมา มาเข้าฝา control แล้วฝา control จะแยก จะแยกซ้ายขวาครับจะแยกเป็นตัวเปิด servo นะ คิดว่านะในความเข้าใจของผม มันน่าจะเป็นอย่างนี้นะครับ แต่คนที่ออกแบบปั๊มเนี่ย คนที่ออกแบบมาสร้างขึ้นมาเนี่ย เก่งมากเลยนะครับ ปั๊มตัวเล็กๆพารถเจ็ดแปดตันเก้าตันสิบตันวิ่งได้นะครับ เดี๋ยวก็จะประกอบ ฝานะครับแต่ฝายังไม่ได้ทำนะฝาเดี๋ยวต้องเปลี่ยนโอลิงขูดประเก็นออกก่อนนะครับ ไม่ไม่ไม่ได้ตั้งอะไรนะเปลี่ยนแค่โอลิงตรงแกนนะครับเพราะว่ามันรั่วนะครับ ก็เดี๋ยว ตอนทำฝาจะถ่ายให้ดูอีกทีครับ สำหรับ วันนี้ก็สวัสดีครับ